มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน ยายเจอปลาช่อนสีทองกำลังจะทำแกงแซ่บๆ ชาวบ้านห้ามไว้ครับ วันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายงานว่าชาวบ้านบ้านบึงงาม บ้านเลขที่ สองศูนย์เจ็ด หมู่ที่ สิบ ตำบลคำนาดี อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ชื่อคุณยายแตนอายุ หกสิบเจ็ด ปี ขณะกลับจากทุ่งนาจะกลับไปบ้าน ได้เจอกับปลาข้อดอน หรือปลาช่อนเผือก ลำตัวมีสีขาวอมชมพู ที่บริเวณท้องทุ่งนาดังกล่าว ในขณะที่ฝนกำลังตกพรำๆ จึงได้จับมาเพื่อจะทำแกงส้มเป็นอาหารในมื้อเย็นครับ แต่ระหว่างนั้นได้มีเพื่อนบ้านเข้ามาพบเห็นปลาช่อนตัวดังกล่าว จึงได้ห้ามไว้ พร้อมยกคำโบราณมาอ้างว่า ของเผือกเช่น ควายเผือก ปลาข้อเผือก ตามความเชื่อ เชื่อว่าจะช่วยบันดาลสิ่งที่ต้องการให้ทุกประการ พร้อมทั้งให้โชคลาภแก่เจ้าของด้วย อย่าไปทำอะไรเขา คุณยายแตนได้ฟังดังนั้นจึงเปลี่ยนใจ ไม่นำมาทำเป็นอาหาร และเก็บเลี้ยงไว้ในกระมัง โดยจะจ้างช่างมาทำบ่อให้ปลาข้อเผือก ซึ่งคุณยายบอกว่าจะเลี้ยงดูอย่างดีครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ